สวัสดีสวัสดีปีใหม่พวกเราคนไทยพร้อม
กระผมนายสิทธิโชติ อินทรวิเศษ กรรมการการเลือกตั้ง เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข และเป็นโอกาสที่เราจะได้แบ่งปันรอยยิ้มให้แก่กัน ท่ามกลางพลวัตทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ผมขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่น และเต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจ ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งความอบอุ่นกับครอบครัว และคนที่รักด้วยความเข้าใจ และการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมดูแลให้ทุกคะแนนเสียงมีความหมาย เพราะเราเชื่อมั่นว่าพลังพลเมืองคือรากฐานที่แท้จริงของประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ การเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง คือพลังขับเคลื่อนสังคมที่ยั่งยืน ขอให้ทุกท่านร่วมกันสร้างสังคมประชาธิปไตยที่เข้มแข็ง ด้วยการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างมีความรับผิดชอบ ขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้เป็นปีแห่งความหวัง เปี่ยมไปด้วยพลังบวก และความเชื่อมั่นในพลังประชาธิปไตยครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ
สวัสดีสวัสดีปีใหม่พวกเราคนไทยพร้อมใจสวัสดีพ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรีขอให้มั่งมีโชค